ว่ากันว่าโอกาสของคนเราไม่ได้มีมากมายนัก แต่ว่าพอได้โอกาสก็ทำพลาดไป ดังนั้นเรามาดูกันว่าเรื่องโอกาสวาสนาหรือความร่ำรวยต่างๆ มันจะมาในรูปแบบใด เพราะว่าคาถาที่จะให้ทุกท่านได้สวดได้ฟังกันในครานี้นั้น เป็นคาถาที่สามารถสวดให้เป็นคาถามหาเศรษฐีได้ภายใน 3 วัน 7 วัน ทันทีทันใดกันเลยทีเดียว เพราะว่าบางคนอาจจะมีบุญภาวาสนาส่งแต่ กรรมยังมาบังเราอยู่นั่นเองทำให้ความรวยไม่มาเยี่ยมเยือนสักที แล้วก็ว่ากันว่าการสวดคาถามหาเศรษฐีในครานี้จะช่วยให้โชคลาภถึงขั้นสุดมีสิทธิ์ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันเลยทีเดียว มารอติดตามรับชมและสวดกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคาถามหาเศรษฐี จัตตาโรสติปัฏฐานา จัตตาโรอิทธิปาทา สัมมาอาชีโว ให้สวดบทนี้3จบนะครับ มณีจินดาปิยังปัญจทานัง ยะสังทาสาทาสีโกมัง มะสันติสเนหัง มาตราปุตตังวะโอรสัง สัพเพชนาพะหูชนา สัพเพปุริสาพะหูปุริสา สัพเพอิทธิพะหูอิทธิ สารังเจนังพะวันตุเม ให้สวดบทนี้3จบเช่นกัน เวทาสากุกุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาทิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกู ให้สวดบทนี้อีก3จบเช่นกัน ใช้สวดบูชาประจำทุกเช้าค่ำ จะเป็นธรรมให้ร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองจะเกิดลาภผลดีนักแล